อี พี แรกผ่านไปวันนี้เรามาอยู่ อี พี สองนะครับและเรานั่งอยู่กับพี่คันชิตอ่าเป็นโยมอุปถากของอาจารย์เหล็กวัดหนองทรายมาดูตรงหน้าก่อนดีกว่าตรงหน้าผมเนี่ยผมเห็นเหรียญทองคำรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกสร้างกี่องค์เก้าองค์อยู่ที่หน้าผมห้าองค์หมายความว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้ <laughs> ที่มาที่ไปเราไม่ต้องพูดถึงว่าทำไมมีเยอะอย่างนี้แต่มีอะไรจะเล่าให้ฟังบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ
จริงๆที่รู้จักตอนแรกๆเลยพระอาจารย์ท่านท่านคุยท่านบอกเลยว่าท่านจะไม่สึกตลอดชีวิตท่านท่านบนบวชตลอดชีวิตไปเจอใหม่ๆท่านก็จะเป็นครูสอนบาลีสันสกฤตพวกพระทั้งด่านช้างหนองยาไซแทบจะจะเป็นเนรเลยแล้วสอนได้แล้ว
คือพระใหม่อ่ะเป็นพระเพิ่งบวชอ่ะไว้ง่าย
พระใหม่เลย ครับก็ยังเกือบท่านเก่งมาเลยแล้วก็การปฏิบัติแบบดีมากแบบ
ฮะ แสดงว่าพี่คันชิตรู้จักกับพระอาจารย์หลายปีแล้วเป็นสิบ
มากน่าจะจะเกือบเกือบสิบปีครับ
โอเคก็ทำให้เห็นจริยวัตรปฏิปทา
ครับ ครับ
มาโดยตลอด
ครับ
แต่มันต้องมีอะไรบางอย่างที่จับต้องได้ ยกตัวอย่างได้ไหมพี่คันชิต
บางทีเรานึกอะไรอยู่ในใจอย่างเงี้ยพระอาจารย์ท่านก็ตอบมาให้เราเลยตอบให้เราโดยที่เราไม่ได้ถาม
เราไม่ได้เอ่ย
ไม่ได้เอ่ยไปท่านสามารถตอบให้เรา
เหมือนถามในใจ
ถามในใจแต่ท่านตอบให้เราได้
สมมติสมมติสมมติอ่ะเหตุการณ์พระอาจารย์กำลังเทหล่อองค์นี้อยู่
<laughs> ครับ ครับ
แล้วเราก็นึกในใจเฮ้ยอย่างนี้มันจะได้เหรออาจารย์อาจารย์ก็บอกได้
ครับ ได้
<laughs> ตอบให้อย่างนั้นเลย
อาตมาก็ทำได้ <laughs>
<laughs>
อย่างเงี้ยจะอยู่ในกล้องอยู่ในหูตลอดว่าพระอาจารย์ก็ทุกอย่างถ้าเราสมัยก่อนผมเล่นหลวงปู่ศุขวัดประคองคำเท่า
อ่า
ก็จะมาให้พระอาจารย์ดูพระอาจารย์ก็จะส่องดูอะไรเงี้ยพระอาจารย์บอกอาตมาก็ทำได้งานที่ว่าพระอาจารย์ตั้งใจนั้นไปท่านแกะบล็อกให้ไปนะที่สุดท่านไม่ไม่ไม่เคยเรียนงานศิลป์นะครับ
เออ เนี่ยว่าจะถามเมื่อกี้จะถามแม่งก็ลืม
ไม่ไม่เรียนท่านบวชเณรมาตั้งแต่เล็กแล้วก็มาบวชพระเลยท่านไม่ได้เคยได้เรียนพวกงานงานช่าง
แล้วแกเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์ในโต้งอ่ะ
ลงหล่อต้องมาขอดูงานลงปั๊มต้องมาขอดูงาน
<laughs> ยอมแล้วนะครับ
ตำราเขาเขียนไว้ตั้งแต่หลวงปู่อิ่มยังไม่มรณภาพอะต่อไปภายภาคหน้าดอกบัวจะบานที่วัดหนองทรายเนี่ยคือเหมือนพระอาจารย์เล็ก
เฮ้ยพูดไปเล่น
จริงๆจริง
หมายถึงตำนานเล่มนั้นเขียนไว้อย่างนั้นครับ
ไม่ไม่ไม่คือพระอาจารย์ไอ้หลวงปู่อิ่มท่านท่านเขียนไว้เขียนไว้ว่าต่อไปเนี่ยคือเหมือน
อ๋อ แล้วก็คือท่านเหมือนทำนายเอาไว้
ไว้ว่าต่อไปเนี่ยดอกบัวจะบานที่วัดหนองทรายเนี่ยคือพระอาจารย์เหล็กจะมามา มาพัฒนา
มันคือมาสร้างมาทำให้
มาสร้างมาพัฒนาให้พระเจริญ
เออ
แล้วก็พอพระอาจารย์เหล็กไปเจอกับลูกปู่เหรียญชื่อปู่วังปู่วังเนี่ยเขาได้ตำราของหลวงปู่อิ่มมาทั้งหมดคือได้ได้ตกทอดมรดกปู่เหรียญเนี่ยเป็นคนเทโลหะให้กับหลวงปู่อิ่มแล้วก็พอปู่อิ่มมรณะก็ตำราก็ตกมากับปู่เหรียญ
ครับ ปู่เหรียญก่อน
ปู่เหรียญก็
สืบให้ปู่วาง
ตายก็มามาลูกลูกก็ปู่วังเฉพาะลูกตอนนี้ก็แปดสิบแปด
ปัจจุบัน
แปดสิบแปดจะเป็นฆราวาส จอมขมังเวทสามารถ
แต่คือพระอาจารย์เราเองเนี่ยไม่ทันไม่ทันปู่อิ่มหรอก
ไม่ทันครับ
แต่ไปทันปู่วัง
ปู่วังครับ
แล้วก็ไปสืบทอดมา
ไปเจอปู่วังปู่วังเจอครั้งแรกก็บอกเหมือนรอเวลานี้มานานแล้วเพื่อจะถวายตำรานี้ให้อาจารย์เล็ก
อ้าวเหรอ
ครับ
ทำไมท่านตัดสินใจจากอะไรครับ
ท่านก็มีจิตท่านท่านเป็นจอมขมังเวทสายฆราวาสเหมือนกันท่านท่านเหมือนรู้รู้ทั้งหมด
อ๋อ บวกกับคำทำนาย
ทำนายด้วย
ปู่อิ่มที่ว่าต่อไปดอกบัวจะบานที่หนองทราย
ครับ นี่ ครับ
และและท่านพอท่านเห็นก็เหมือนว่าอ้าวยกภูเขาออกจากอกเอาไปให้หมด
นี่ ตำราเล่มนี้เป็นแบบครูแรงผมตอนสมัยก่อนผมเล่นหลวงพ่อกลวยด้วยผมก็ใส่หลวงพ่อกลวยไปอาจารย์เลยก็บอกว่าเขาก็จะเปิด
<laughs> ครับ
นี่ขนาดหลวงพ่อกลวยยังมาเรียนนโมตาบอดกับหลวงปู่อิ่มนะเขาก็เปิดหน้านโมตาบอดให้ดูเหมือนว่าต้องไป
เออเหรียญรุ่นสอง
ใช่ครับก็คือเนี่ยเขาก็ยังต้องมาเรียนตำรานี้พอพอผมจะจับดูอาจารย์บอกอย่าไปโดนนะโยมบอกว่าครูแรงถ้าจิตไม่ดีไอ้ท่านั้นจะจิตหลุดเลยถ้าแบบว่าจิตไม่แข็งอะไรเงี้ย
เหมือนเขามีสาบไว้มีอะไรไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ พระอาจารย์แบบว่าเปิดครั้งแรกบอกว่าแบบจะจะแย่งกันอะไรเงี้ยเราแรงมากแบบครูแรงตอนหลังท่านก็เลยคัดไว้อีกเล่มหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ในในตู้
อ๋อ เป็นลายมือท่านเอง
ท่านเองอืม
จะได้ไม่แรงเท่านั้น
ฉันก็เอาไว้ให้ลูกศิษย์ดูแต่ ต้นตำรับก็เอาไว้ในตู้
เดี๋ยวเราจะไปขอดู <laughs> ทีนี้เรามาเรื่องประสบการณ์บ้างพี่คันชิต
ครับ
ประสบการณ์เนี่ยเรื่องเรื่องจิตเนี่ยอ้าวเมื่อกี้ได้ฟังแล้ว
อืม
รู้แล้วล่ะผมเองเคยเจอกับตัวนะไว้จะเล่าให้ฟังแต่ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลเวลาไปใช้เนี่ยเราจะเห็นด้านไหนบ่อยที่สุดครับพี่คันชิต
ครับ เรื่องโชคลาภ
โชคลาภ
อยากถ้ารุ่นหนึ่งนี่นะอยากได้เงินแสนเงินล้านเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเสกได้ครับ
เฮ้ย
จริง
ยังไงพี่อธิบายหน่อย
ก็คือแบบเหมือนแบบ
พอเราใส่แล้วแบบ
แบบถ้าขาดเนี่ยปุ๊บอธิษฐานจิตถึงพระอาจารย์เนี่ยจะต้องการใช้เงินล้านสองล้านอะไรเงี้ยก็จะได้ตามจำนวนที่เราขอเลยแบบเหมือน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 
ก็เหมือนเหมือนเหมือนนิยายเลยนะ
เรื่องเรื่องจริงวันนี้ก็เซียนนำเขาเป็นเจ้าของ ผับที่ชัยนาท
ครับ
เขาก็ได้เหรียญแต่เป็นรุ่นหนึ่งทองแดงนะเขาบอกว่าถ้าถ้าลูกมีบุญนั่นวันนี้ไปทำแบบเขาใส่เล่นเขาบอกว่าถ้ามีเงินเข้าจะเอาไปทำตลับอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
วันนั้นได้มาห้าแสน
อืม
พออีกวันหนึ่งกลับไปอีกถ้าวันนี้ได้อีกจะทำตลับเพชรได้อีกห้าแสนตอนนี้เงินกี่ล้านไม่รู้เช่าอาจารย์เหล็กทั้งหมด
<laughs> เออถ้ามันเกิดมันเกิดศรัทธานั่นเอง
ให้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 จริงๆแต่จริงๆของพระอาจารย์ท่านจะครบเครื่องหมดท่านเสกไว้ครบเครื่องทุกอย่างแต่ที่สุดก็คือ
โชคลาภ
โชคลาภ
เดี๋ยวนี้ไม่นิยมเหนียวแล้วนะ
เหนียวก็สุด
เหนียวก็สุดแล้ว
เหนียวก็ยิง
เขาก็ลองกันมาเหมือนกัน
ไม่ไม่ได้ลองแต่
อ๋อหมายถึงว่ามีประสบเหตุ
มีประสบเหตุที่ว่าไปไปแคล้วคลาด
แล้วก็แคล้วคลาด รอดพ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่พี่เองใช่ไหม <laughs>
ยิ ไม่ใช่ครับแต่แต่แต่ก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกัน
เพราะ ที่บอกว่าไม่ใช่เพราะรู้อะเมื่อกี้บอกถามถึงศิษย์สายตรงก็บอกอ๋ออยู่สนามยิงปืน
<laughs> ใช่
ผมบอกแล้วนะตั้งแต่คุยกับน้องเม่นแล้วคือเราไม่ได้มามอมเมาแต่คือผมอยากให้มารู้จักรู้จักก่อนแล้วคุณชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าคุณตีลบไปแล้วคุณไม่มีโอกาสอ่าผมบอกอย่างนี้แล้วกันคุณมาลบคุณไม่มีโอกาสลองมาก่อนมารู้จักก่อนขององค์ละห้าร้อยก็มี
ใช่ครับ อืม ใช่ครับมีมีมีทุกทุกอย่างครับไม่ใช่ไม่ได้ว่านั่นมีของฟรีที่พระอาจารย์แจกให้เรื่อยๆครับทุกตลอดใครมาเดินม้วนยาเส้นเดินมาอะไร
แปดร้อย ใครมาท่านก็ให้นะใครแล้วมา
เยอะ
ยาเส้นเนี่ยนั่งจานให้ครึ่งชั่วโมง
สุด สุดเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องยาเส้นให้ฟัง
ครับ
ตอนก่อนนะคนอยู่ในเพจประมาณสักหมื่นกว่าคน
ฮะ
คนนี้เขาเป็นคนพะเยา
ครับ
เขาก็ดูว่าคนหมื่นกว่าคนเนี่ยพระจะต้องดีอะไรเงี้ยก็กะว่าจะมาขอเครื่องรางของขลังก็ตีรถมาจากพะเยาแต่เช้ามืดเลยมาถึงวัดประมาณสี่โมงก็เหมือนจะมาขอเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยพระอาจารย์ก็ไม่ไม่ไม่เตรียมตัวไม่ทันนะไม่มีของก็เริ่ม
ไม่มีของ
กระมวลยาเส้นก็จานมหัศจรรย์ให้ไปเลยพอเสร็จปุ๊บก็คือก็กลับกลับไปถึงนครสวรรค์ก็เย็นเย็นก็ไม่เช่าโรงแรมนอนแต่แต่
คือกลับพะเยาไม่ทัน
แต่ก็ไปซื้อหลอดใส่เป็นหลอดสแตนเลสหลอดหลอดไอ้นั่นนะแล้วก็ที่หัวเป็นสแตนเลสนะแต่ก็บ่น
อ่าอ่า คล้ายๆใส่ตะกรุด
แต่ก็บ่นมาตั้งไกลให้มาได้แค่ขี้ยาเส้นไม่ได้อยากได้แบบนี้อยากจะได้เครื่องรางของขลังที่ไปขายได้แพงๆอะไรอย่างเงี้ยก็นอนไปพอตื่นเช้ามาเหลือแต่หลอดยาเส้นหาย
เออ เฮ้ย พูดไปเล่น
ตีรถกลับมาวัดใหม่ดอกไม้ธูปเทียนแพมาขอขมา
<laughs> จริงเหรอ
จริง
เรื่องเรื่องนี้เขารู้กันใช่ไหม
รู้ทั้งวัดครับรู้รู้กันทั้งทั้งทั้งจะมีมียิ่งกว่านั้นเยอะแยะครับแต่ว่ามันก็แบบมันเหมือนกัน
คือไม่อยากพูดเยอะ
แต่แต่ไม่ไม่ใช่ครับ
เราเราพูดถ้าที่พออยากให้ฟังก็อย่างที่บอกคุณต้องมาคุณถึงจะรู้ เท่ากับถ้าจะบอกว่าพระของพระอาจารย์เหล็กที่คันชิตมีเยอะสุดได้ไหม
ก็ถ้าเป็นพวกพวก rare item ก็ก็พอได้ครับ
ของแท้ถ้าของแท้ อ่ะทีนี้เหรียญรุ่นแรกเนี่ยคือผมผมเข้าใจว่า พี่คันชิตเนี่ยมีศรัทธา มีความเชื่อถือเชื่อมั่นตอนนี้ทุกอย่างครบแล้วบวกกับทุนทรัพย์อ่าเพราะฉะนั้นมีอย่างนี้ไม่ได้แล้วรุ่นอื่นๆครับพี่คันชิตหมายความว่าพระอาจารย์ทำทุกรุ่นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พี่ก็พี่ก็ช่วย
ช่วยทุกรุ่นสมัยก่อนถ้าเป็นพวกเนื้อแบบเนื้อล่างๆสร้างสองร้อยผมก็จะเช่าไว้ร้อยองค์เช่าสร้างสร้างสามร้อยผมก็เอาไว้ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยจะเอาไว้ครึ่ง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 ของวัด
โอ้โห
เพื่อเอาไปแจกไม่ไม่ได้เอาไปจำหน่ายนะครับแจกแจกแจก
เพราะว่า อ๋อเพราะช่วงแรกเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จัก
ให้คนรู้จัก มันรู้จัก
เราแต่เราเชื่ออยู่แล้ว
เชื่อว่า
เราก็เอ้าไม่เป็นไรเหมือนอุดหนุนอาจารย์
เปล่าช่วยเพื่อพระอาจารย์จะได้มาสร้างวัด
ช่วยเผยแพร่เผยแพร่
เผยแพร่ด้วยแล้วก็มาเหมือนพัฒนาวัด
ที่เหลือมีอะไรบ้างครับพี่กันชิต
ก็มีเหรียญรุ่นสอง
เหรียญรุ่นสองครับ
ก็ก็มีตอนแรกมีแปดเหรียญก็
ตอนแรกมีแปดเหรียญ
แปดเหรียญแต่ก็ให้ไป
อันนี้สร้างกี่เหรียญครับพี่กันชิต
สี่สิบกว่าเหรียญเนี่ยประมาณนี้แต่จำจำจำนวนสร้างไม่ได้
ฮะฮะ อ่าคือหลักสิบ
หลักสิบ
ไม่ถึงห้าสิบ
ครับ
แต่ว่าพี่กันชิตจองไว้แปดเหรียญ
แปดเหรียญ
แล้วก็แบ่งแบ่งพักเพื่อเพื่อนฝูงไป
แบ่งไป ครับ
ถ้าแต่อยู่กับพี่ตอนนี้เหรียญเดียวหรือว่ายังมีอีก
สองสองเหรียญครับ
และอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
รุ่น เขาจะแถมใต้ฐานพระพุทธมาเขาเรียกเหรียญเสมาเขาตีเป็นรุ่นสาม
ฮะ แถมนี่ไม่ใช่ทองคำแถมถูกไหม
แถมทองคำด้วยเงินด้วยแล้วก็มีทองแดงด้วยเฉพาะเหรียญแถมนะเฉพาะเหรียญเนี้ยสามสองแสนห้าถึงสามแสนเฉพาะเหรียญเดียวก็คือแล้วแต่เหรียญแต่พระพระพุทธรูปที่พระอาจารย์สร้างเนี่ยเป็นสำริดเงินหนึ่งองค์จะได้หนึ่งชุดก็มีทองคำหนึ่งเงินหนึ่งทองแดงสิบเก้า
อ๋อ แล้วก็พระบูชาองค์ใหญ่ด้วย
องค์ใหญ่ด้วยแล้วก็มีพวกหล่ออีกกล่องหนึ่งคือเป็นของแถมที่อยู่ใต้ฐานพระพุทธ
อืม ทีนี้ผมสนใจองค์นี้มากเลยถ้าคนเล่นพระเก่าจะรู้จักพ่อยอดวัดหนองปลาหมอเหมือนมาก
ครับ
หล่อได้เหมือนมากแต่พี่คันชิตบอกมีกี่องค์นะครับ
สร้างสององค์
สร้างสององค์
ครับแต่เป็นพิมพ์ละองค์ก็คือพิมพ์ใหญ่องค์พิมพ์เล็กองค์
หนองปลาหมอชัดๆเลยอันนี้สร้างสององค์แต่อีกองค์หนึ่งไปอยู่กับผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ครับอยู่ในน่าจะเข้าเข้าวังมาแล้ว รุ่นหนึ่ง ทุกทุกเนื้อเล่นได้หมดรุ่นหนึ่งสร้าง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์ตามปีพศที่ จัดสร้าง รุ่นสองก็ทุกเนื้อเล่นได้หมด รุ่นสามจะจะหายากยากหน่อย <laughs> รุ่นนี้มีแค่ทองคำสามสิบเก้าองค์ตามจำนวนใต้ฐานแต่เนื้อทองแดงอ่ะสร้างแค่สามสิบเก้าชุดชุดละสิบเก้าองค์ก็มีแค่เจ็ด
อืม
เจ็ดร้อยกว่าองค์
อืม
น้อยกว่ารุ่นหนึ่ง
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เป็นพวกหล่องานหล่อก็มี
อันนี้น่าสนใจ
นี่เป็นแรเทมสุดๆครับองค์หน้าซองที่ว่าพระอาจารย์ถ่าย
อ๋อ
ถ่ายไปแบบสำหรับให้คนมาเช่าบูชา
แล้วพี่คันชิตก็เจาะจงเลยว่าผมจะเอาองค์นั้น
องค์นี้ <laughs> เปล่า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 ผมเช่าต่อเขามานะครับเนี่ยองค์เนี้ย
<laughs> อ๋อผมนึกว่าล็อกไว้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็เช่าจะ
จานผมจะเอาองค์นั้น
ไม่ใช่เช่าเช่าต่อครับ หล่อหล่อครึ่งองค์นี่เป็นหล่อหล่อรุ่นแรกหล่อเต็มองค์ก็มีสองรุ่นเนี่ยที่หน้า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 
หมายถึงเหรียญหล่อใช่ไหม
เหรียญหล่อครับที่ว่าน่าน่าจะ
วันนี้ไม่ต้องสงสัยอ่าว่าคนที่เขาเชื่อคนที่เขาศรัทธาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ทุกท่านที่ได้ดูแล้วแบบอย่าหาว่าผมป้ายยาแล้วกันผมเองไม่ได้มีของนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาชี้นำแล้วก็ของอยู่หลังบ้านเต็มไปหมดไม่มีเลยแม้แต่องค์เดียวแต่ผมมีศรัทธาแล้วผมก็อยากเห็นวัดเนี้ยเสร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นลองมาดูวัดหนองทรายอยู่สุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
ตำบลอะไรครับ
หนองราชวัฒน์อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรี
หนองราช อ่า อยู่แถวนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องอยู่แถวนี้หรอกนะครับเชียงมงเชียงใหม่เขามากันทั่วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีเวลาลองมาดูวันนี้ขอบคุณพี่คันชิตมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ที่สละเวลาให้เรา